สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 27 เมษายนนะครับสำหรับใครที่เกิดวันนี้ก็ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดเขาขอให้สำเร็จนะครับในสิ่งที่ต้องการนะครับเงินทองไหลเข้ามาให้มากกว่าหลายๆปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าช่วงนี้คนเกิดเยอะมากนะครับแต่ละวันนะก็อวยพร รวบยอดในแต่ละวันนะครับวันก่อนก็มีนะฮะเขียนมาใน คอมเมนต์นะครับว่าวันเกิดนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้อ่านนะเพราะฉะนั้นอ่านไม่ถึงนะฮะก็เลยกลายเป็นแบบมาทวงของวันเกิดด้วยนะครับไม่เป็นไรครับก็เขียนมาได้นะฮะใครที่เกิดวันไหนอยากให้อวยพรอะไรก็เดี๋ยวผมอวยพรให้ได้นะครับเนาะโอเคนะฮะเพราะบางคน เรียกว่า ไม่มีเพื่อนก็มีมันก็มีนะแบบเรียกว่าโลกส่วนตัวสูงนะครับหรือไม่อยากบอกใครว่าเกิดวันไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าบางทีก็อยากแบบมีโลกส่วนตัวนะครับแต่อยากให้อวยพรก็มีนะเขียนมาบอกอย่างนี้นะครับโอเคนะฮะเรื่องของวันนี้มีฤกษ์งามยามดีเขาเรียกเพชฌฆาตฤกษ์ครับวันนี้เลิกอะไรที่เกี่ยวกับการตัดนะฮะสมัยก่อนก็มีเรื่องของการตัดเหมือนกันนะเรียกว่าเรื่องของการตัดสินนะฮะตัดสินคดีความนะครับหรือว่าสมัยโบราณเลยก็เรียกว่าตัดสินการประหารชีวิตก็ตัดเป็นฮะตัดคอเลยนะฮะแต่ยุคปัจจุบันเขาก็มีฤกษ์งามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตัดพืชผลทางการเกษตรก็ได้ครับเรียกว่าประยุกต์นะฮะแล้วก็เรื่องของการ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากเดิมเป็นของใหม่ตั้งชื่อใหม่ เปลี่ยนเรียกว่าเป็นการตัดชื่อเดิมแล้วก็ตั้งชื่อใหม่นะครับตั้งชื่อตัวเองตั้งชื่อร้านหรือว่าเปิดสูตรบัญชีใหม่นะครับแล้วก็หรืออย่างเขาเรียกอะไรนะ ยกเลิกนะครับ cancel เบอร์โทรศัพท์นะหรือว่าสมุดบัญชีตัวเองนะครับถอนเงินบัญชีตัวเองทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะครับก็ได้นะฮะ โอเคนะครับหรือว่าตัดใจนะฮะตัดใจจากคนรักอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับหรือว่าตัดเธอออกจากชีวิตฉันอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะคิดนะฮะเปลี่ยนแฟนนะครับแต่ว่าต้องปรึกษาหารือแฟนคนก่อนนะจะให้เปลี่ยนหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าเราต้องตัดสินใจคนเดียวไม่ได้นะโอเคนะฮะแล้วก็เรื่องของสีเลขสีที่เป็นมงคลนะครับในวันนี้ครับมีดังนี้ครับสีแรกครับคือสีดำนะครับสีที่2ที่ใช้ได้ดีคือสีส้มนะฮะสีที่3ครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษคือสีขาวครับแล้วก็สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษคือสีน้ำตาลนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงใช้สักหน่อยนะครับจะเรียกว่าเป็นสีสองสีนะสีแดงอ่อนกับสีชมพูนะครับแดงอ่อนๆนะครับแดงเข้มไม่เป็นไรแดงเลือดนกไม่เป็นไรแต่แดงอ่อนๆแดงซีดๆไม่ใช้นะครับแล้วก็สีชมพูนะครับสองสีนะ โอเคนะครับแล้วก็มีคลิปนะฮะผมทำคลิปเรื่องของมีราศีใดที่ ชอบเรียกว่าบ้ายอนะฮะเอาจริงๆคือชอบให้ชมแหละนะผมก็พาดหัวให้มันดูน่าสนใจหน่อยนะครับก็เรียกว่าชอบให้ชมนะฮะแล้วก็แต่ที่สำคัญคือไม่ชอบคำติมากเลยนะฮะคือติได้นะบางคนบอกติฉันได้หรือว่าวิจารณ์ฉันได้นะฉันรับได้นะฮะแต่พอติหรือวิจารณ์อารมณ์ขึ้นเลยนะฮะแต่อาจจะเก็บอาการแล้วก็ปฏิเสธในใจฉันไม่ใช่คนอย่างนี้หรอกนะครับคือแบบนี้ก็มีนะฮะหรือว่าเดี๋ยวฉันเตือนตัวเองฉันสอนตัวเองได้ไม่ต้องมาสอนฉันแล้วก็ไม่ต้องมาเตือนฉันอะไรประมาณนี้ก็มีนะคืออารมณ์แบบนี้นะฮะคือมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับฉันก็ไม่ชอบให้ใครวิจารณ์ไม่ชอบให้ใครมานินทาไม่ชอบให้ใครมาตำหนิติหรือไม่ต้องมาสอนอะไรเยอะฉันสอนตัวฉันเองได้โตแล้วคือก็มีอารมณ์ประมาณนี้ครับแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกแบบนี้นะแต่ลึกๆคือแอนตี้คำวิจารณ์ตัวเองพอสมควรนะฮะก็ลองดูนะมีใครบ้างนะครับเผลอๆอาจจะเป็นตัวเราหรือว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเราก็มีนะฮะประมาณนี้เลยนะโอเคนะครับแล้วก็ วันก่อนนะครับเล่านิดนึงนะวันก่อนไปงานศพมานะครับผู้ใหญ่ที่รักที่เคารพนะครับหรือครูบาอาจารย์นะฮะท่านเสียนะฮะก็เลยไป ขากลับนะครับ รถมันติดรถติดมากเลยนะปกติผมก็ไม่ค่อยได้ ไม่พอช่วงไหนที่รถติดหรือว่าเส้นทางรถติดผมจะไม่ค่อยไปนะครับหรือเวลานั้นผมก็ไม่ค่อยไปแต่ไม่ได้ไปในเขตนั้นนานแล้วแล้วก็เวลานั้นนานแล้วโอ้โหรถติดแบบสนิทเลยนะฮะออกมาจากวัดได้แป๊บหนึ่งรถติดสนิทนะครับดูนะฮะโอ้โหซ้ายขวาก็ติดนะฮะอยู่ตรงสี่แยกทุกเส้นติดหมดเลยปรากฏว่าเป็นไงไหมฮะท้องเสียแบบขนลุกเลยฮะเคยไหมฮะแบบโอ้โหขนลุกเลยฮะใครฟังคลิปนี้กำลังที่ทานข้าวก็ ต้องขออภัยนะแต่ว่าจะพยายามไม่ติดเลทนะฮะคือแบบน่ากลัวมากเลยเคยไหมแบบแทบจะทิ้งรถแล้วอะผมมองแล้วนะว่าแบบจอดรถตรงสี่แยกอะวิ่งเข้าห้องน้ำอากาศเอาแบบนี้เลยนะฮะ มันแบบนี้เลยเอาจริงนะฮะแล้วก็มีเพื่อนนะครับไปด้วยหลายคนนะครับก็เลย แบบลุ้นนะฮะว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับผมบอกโอ้โหมันจะไม่ไหวแล้วนะแบบขับรถเองนะครับมือไม้เหงื่อออกมือเลยอะนะฮะไม่รู้ยังไงดีนะเพื่อนเขาก็เลยบอกว่าเอางี้สิดูดวงสิให้ผมมาดูดวงว่ามันจะรอดพ้นไหมนะครับแล้วก็มันจะเจอนะฮะ เรียกว่าห้องน้ำที่ไหนอะไรเงี้ยผมบอกไม่ต้องดู ดวงไม่ดูแล้วนะฮะดู Google สิปั๊มอยู่ไหนนะฮะก็อยากให้ดูนะว่าปั๊มอยู่ไหนนะฮะก็เจอนะก็บอกให้ขับไปข้างหน้าโอ้โหคราวนี้แบบต้องทำตัวไม่ดีนะฮะคือขับรถเร็วมากครับขับรถอันตรายเลยนะฮะโอ้โหซิกแซกเลยนะอันนี้ตัวอย่างไม่ดีอย่าทำตามนะฮะแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆนะฮะก็เลยทันเวลาจบข่าวสบายใจตัวโล่งโปร่งยิ้มแย้มแจ่มใส จบละนะเล่าเรื่องอะไรที่เนาะก็เล่าให้ฟังนะเพื่อนๆ มีวิธีไหนนะฮะเคยไหมแบบอยู่บนถนนแล้วไม่ไหวจริงๆแล้วนะฮะทำยังไงกันบ้างนะ ถ้าอยู่บนรถนะครับแต่ถ้าแบบรถโดยสารโอเคมันยังออกไหมแต่ก็ไม่แน่นะบางคนรถโดยสารทางไกลนะฮะทำยังไงกันนะอยากรู้นะฮะถ้าแบบห้องน้ำเต็มหรือว่าไม่มีที่เข้าหรือว่าออกหรือว่าไม่สะดวกในการที่จะหาที่ณวันเวลาและสถานที่นั้นเนี่ยทำยังไงกันบ้างนะครับทำให้แบบไม่ เขาเรียกว่าอยู่รอดปลอดภัยได้นะฮะนะเขียนมา แนะนำกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูลง12ราศีครับ ชาวราศีมังกรกุมมีนะครับเริ่มที่มังกรนะครับวันนี้เป็นมังกรที่เดินทางนะครับบางคนอาจจะเดินทางโดยตรงก็คือไปไหนมาไหนแล้วก็ยุ่งยุ่งวุ่นวายครับการที่2คือเดินทางทิปนะฮะคือคุยทั้งวันเลยคือใช้โซเชียลใช้โทรศัพท์ทั้งวันเลยนะครับมากเป็นพิเศษนะครับไม่ใช่ว่าปกติก็ใช้แหละแต่ว่าในช่วงวันนี้จะใช้นะครับแทบไม่ได้วางเลยหรือว่าต้องคุยกับคนหรือว่าจะต้องติดต่อคนหรือว่าใช้ การเรียกว่ามีคนมาหาหรือว่ามีคน ได้ต้องคุยกับคนที่ไม่รู้จักอะไรประมาณนี้ครับคือวันนี้ดูยุ่งๆนะครับโดยรวมนะฮะไม่ใช่ว่าต้องเป็นแบบนี้ทุกคนนะครับบางคนอาจจะเป็นแม่บ้านว่างงานนะฮะเป็นมังกรที่นอนทั้งวันเลยก็ได้ก็มีนะครับก็แล้วแต่นะครับแต่บอกว่าโดยรวมนะครับส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นการที่ดูราศีคือส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบนี้กันในวันนั้นนะครับส่วนบางคนที่ไม่เป็นแบบนั้นนะครับก็สิ่งที่จะเจอนะครับข้อต่อมานะในช่วงนี้คือคนใกล้ชิดใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะครับระวังเรื่องโควิดนะฮะมันจะเริ่มบีบเข้ามาใกล้ตัวใกล้ตัวใกล้ตัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่อาจจะเป็น เพื่อนเรานะครับหรือที่ป่วยนะครับแล้วก็อยากจะเป็นญาติพี่น้องเราหรือว่าเพื่อนสนิทเราหรือคนในที่ทำงานหรือว่าคนในที่เรียนหรือว่าจะเป็นแฟนเราอะไรประมาณนะครับป่วยไข้ไม่สบายเรื่องโควิดนะฮะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยแหละแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของการงานนะครับ ระยะเนี้ยงานยุ่งๆนะครับวันนี้งานยุ่งนะงานวุ่นวายนะครับมีแต่ว่ามีความคืบหน้าในสิ่งที่เราทำได้ดีขึ้นนะครับวันนี้ผลงานที่ดีนะฮะค่อนข้างดีแต่มันมีความกังวลนะครับจริงๆคนราศีมังกรมันมีความกังวลในเรื่องของงานในเรื่องของ สิ่งที่ทำหรือภารกิจที่รับผิดชอบนะครับค่อนข้างสูงนะผมว่าช่วงนี้ให้รู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณเครียดหรือวิตกกังวลเรื่องอะไรก็ตามผมว่าผลลัพธ์นะครับท้ายที่สุดเป็นที่น่าค่อนข้างพอใจนะครับฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องกังวลเยอะเกินหรือถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามในช่วงนี้จะมีทางแก้ทางออกได้ไวแล้วก็มีการจัดการนะครับในเรื่องของปัญหาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับจบได้ไวนะครับหรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือก็ได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ประการต่อมาเรื่องของการเงินนะครับในระยะนี้มุมดาวการเงินนะครับมีข้อดีนะก็เรียกว่ามีโชคฟลุกๆนะครับบางทีอาจจะเป็นโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคจากคนช่วยเหลือโชคจากเรื่องของ เราหาเงินเองได้นะครับหรือว่าโชคจากการที่ คุยเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จบางทีอาจจะเป็นหน้าที่ของเรานะครับขายงานแล้วก็ขายงานได้อะไรประมาณนี้ช่วงนี้ปากเป็นเอกเลขเป็นโทเพราะฉะนั้นคุยอะไรด้วยตัวเองจะสำเร็จนะครับส่วนเรื่องของหมุนเงินได้ทันไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็เรื่องของความรักทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดช่วงนี้ต้องระมัดระวังทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหากระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆต่อกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ช่วงนี้มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการคุยปรึกษาหรือเรื่องสำคัญสำคัญแล้วสำเร็จด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้นะครับคุยปรึกษาหรือเรื่องสำคัญได้แต่อย่าขุดคุยถ้าขุดคุยจะทะเลาะกันนะฮะแล้วก็สุขภาพร่างกายแค่วันนี้ระวังกรดไหลย้อนร้อนในแล้วก็ท้องผูกท้องเสียนะครับหลักๆคือระบบย่อยอาหารกับระบบของการขับถ่ายจะมีปัญหานะฮะหรือท่านที่อยู่ในวัยสวระวังภูมิแพ้ แล้วก็เรื่องของการปวดหลัง แล้วก็เรื่องของเรียกว่าท้องผูกท้องเสียเช่นเดียวกันครับวันนี้เรื่องอาหารน่ากลัวเหมือนกันนะฮะต่อมาครับชาวราศีกุมนะครับวันนี้เป็นกุมที่เด่นเรื่องของการเงินนะฮะ ใครที่แบบคาดหวังเรื่องของการเงินนะไม่ว่าจะเป็นการติดต่อต่อรองนะครับต่างๆนานาแนวโน้มมีโอกาสสำเร็จนะครับแต่ต้องบอกนะว่าบางคนไม่ได้ทำธุรกิจส่วนตัวมันจะหาเงินอะไรจากไหนถูกไหมครับมันก็ไม่ได้แหละเพราะว่าคุณไม่ได้เปิดช่องทางการทำเงินหลากหลายอย่างหลายทางนะครับเพราะว่าคนที่ดวงเด่นพอช่วงดวงเด่นนะครับแล้วมีงานหลายงานเงินจะเข้าหลายทางแต่เช่นเดียวกันถ้าดวงแย่ดวงตกเงินมันออกหลายทางมันก็ยุ่งเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแต่ให้รู้ว่าวันนี้นะครับถ้าใครที่ค้าขายหรือใครที่มีช่องทางการทำเงินหลากหลายทางอยู่แล้วมีโอกาสที่จะมีเงินเข้านะครับพิเศษพิเศษเข้ามาในช่วง 2-3 วันนี้นะลุยเรื่องการหาเงินคุยงาน ทวงเงินหรือว่าผัดผ่อนหนี้สินก็ได้นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ การเงินนะครับในเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ระวังเงินหายนะฮะซื้อของได้ของที่มีตำหนิ ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านพังแตกร้าวเสียหายจำเป็นต้องซื้อใหม่อะไรประมาณนี้ครับมันจะเกิดเรื่องราวเหล่านี้นะครับแล้วก็ประการต่อมานะท่านที่ตั้งใจจะทำอะไรสำคัญสำคัญวันนี้แนวโน้มจะสำเร็จมีนะครับฉะนั้นลุยได้เต็มที่นะบางคนมีอะไรที่เราคาใจอยากลุยนะฮะท้ายที่สุดโอกาสสำเร็จมีสูงนะครับช่วงนี้เดินทางเผื่อเวลานิดนึงนะฮะเพราะว่ามุมดาวภพสหชะมันเป็นดาวคู่ศัตรูหลายดวงไปหน่อยแปลว่า อาจจะมีเหตุปัจจัยให้ คนเลื่อนนัดผิดนัดหรือว่าเราไปช้าไปสายหรือว่าถูกเทนะครับในเรื่องการนัดหมายนะครับประมาณนี้นะแล้วเอกสารระวังดีๆนะฮะการคุยการเจรจาการ เรียกต่อรองอะไรกันเนี่ยระวังเรื่องของวันนี้เขาพูดอย่างพรุ่งนี้เขาพูดอย่างฉะนั้นคุณต้องมีอะไรที่ล็อกคำพูดเขาไว้ดีๆนะครับถ้าเขารับปากอะไรกับเรานะฮะ แล้วก็ต่อมาเรื่องของความรักครับทั้งคนที่โสดคนที่ไม่โสดความรักวันนี้เป็นวันที่ดีในการพบเจอพูดคุยใกล้ชิดสนิทนะครับแนบแน่นอะไรต่อกันและกันวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆนะครับแต่ว่าข้อสังเกตข้อหนึ่งนะครับระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายที่ผมห่วงนะคือแฟนไม่สบายข้อ2แฟนมีเรื่องแบบไม่ค่อยสบายกายใจในเรื่องของการงานและการเงินนะครับฉะนั้นถ้าเราจะช่วยเหลือทางตรงหรือทางอ้อมได้คุณก็ช่วยในบางเรื่องเขาสักหน่อยก็ดีนะครับหรือว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับเขาก็ได้นะฮะ ช่วงนี้เขาอาจจะ มีความเครียดแต่เขาอาจจะไม่ได้บอกอะไรเราทั้งหมดนะฮะในความทุกข์ความเครียดนะ แล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้มุมดาวใครที่โสดช่วงนี้คุยกับใครนะฮะหรืออยากจีบใครแนวโน้มมีโอกาสจีบติดนะฉะนั้นถ้าคุณอยากคุยก็คุยได้นะครับแต่ต้องระวังคนที่คุณคุยด้วยนะเขามีความลับบางอย่างที่เขายังไม่ได้บอกกับเรานะครับโอเคนะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของปวดแสบปวดร้อนท้องท้องผูกท้องเสียครับแล้วก็ช่วงนี้อึดอัดใจแล้วก็กายทานเยอะช่วงนี้ระวังน้ำหนักขึ้น กดไม่ลงสักทีด้วยนะฮะใครที่ห่วงเรื่องน้ำหนักตัวนี่ต้องระวังแล้วก็เรื่องของอาการภูมิแพ้ไซนัสพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยู่ในวัยสวครับวันนี้ต้องระวังคือปวดหัวนะครับแล้วก็มึนศีรษะนะครับแล้วก็ช่วงนี้ต้องระวังอีกอย่างคือมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับโอเคฮะต่อมาชาวราศีมีนครับวันนี้เสน่ห์ของราศีมีนนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเสน่ห์ จริงๆวันนี้มันมีเสน่ห์ที่เด่นเป็นพิเศษช่วงนี้นะครับบอกก่อนนะว่าคนราศีมีนวันนี้ดาวพระจันทร์นะครับเดี๋ยวเขาจะโคจรทับคนราศีมีนแล้วนะฮะดาวพระจันทร์นะครับมาจากภพปุตตะนะครับแปลว่าช่วง 2-3 วันนี้มีงานเร่งงานด่วนเข้ามารีบเคลียร์งานให้จบให้ไวนะแล้วก็มีงานพิเศษเข้ามาหรือว่าเป็นงานที่ต้องแก้ปัญหาด้วยก็ได้หรือว่ามันมีภาระหน้าที่เพิ่มขึ้นนะฮะในช่วง 2-3 วันนี้รีบจบงานให้ไวนะครับเอาจริงๆผลการทำงานในช่วง 2-3 วันนี้คาดหวังพอได้อยู่นะครับหรือว่าคุณคาดหวังในผล อะไรต่างๆนานาก็พอได้อยู่นะครับแต่สิ่งต้องระมัดระวังครับคือเรื่องของทะเลาะกับผู้ใหญ่นะครับหรือว่าหัวหน้าหรือว่ามีปัญหาอาจจะไม่ทะเลาะนะเพราะว่าบางทีเราก็คงไม่หือไม่อือกับผู้ใหญ่มากไปนัก แต่ว่ามันจะมีเรื่องอึดอัดใจที่หัวหน้าจะสั่งการสั่งงานหรือพูดคุยอะไรกับเรานะครับวันนี้คือคุณเขาว่าหัวหน้าก็อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าก็ได้หรือคนที่อาวุโสมากกว่าในการทำงานก็ได้ครับหรือเป็นรุ่นพี่ก็ได้นะฮะเขาอาจจะทำให้เราอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจนะครับบางทีเราตามน้ำได้ก็ตามน้ำแต่ว่าบางทีถ้าจะปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธนะครับแต่ใช้คำพูดเนียนๆหน่อยแล้วกันนะฮะแต่ว่าให้รู้ว่าช่วงนี้งานยุ่งๆนะฮะแล้วก็เรื่องของ การเงินนะครับค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของตัวเองคุณอาจจะเจอของที่เราชอบหรือถูกใจอาจจะเจออะไรที่แบบเรา จำเป็นต้องซื้อนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาระวังเรื่องการหมุนเงินนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้จะมีคนแบบเข้ามารบกวนเรื่องการเงินอาจจะมีขอหยิบขอยืมหรือว่าให้ออกไปก่อนอะไรช่วงนี้คุณก็ประคองประคองแล้วก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันเนอะแล้วก็ต่อมานะฮะอีกอย่างครับในช่วงนี้ระวังผู้ใหญ่นะครับหรือหัวหน้าท่านอาจจะ เข้าใจผิดนะครับฉะนั้นถ้าจำเป็นคุณจะอธิบายด้วยเอกสารด้วยหลักฐานด้วยอะไรก็ตามก็อธิบายนะครับแต่ว่าอย่ายืดเยื้อนะครับในช่วงนี้คนหรือผู้ใหญ่หัวหน้าเขาอาจจะไม่ชอบฟังอะไรยาวๆคุณต้อง พูดกระชับสั้นๆแล้วก็ได้ใจความแล้วก็เอาเนื้อให้ท่านฟังนะครับนี่คือสไตล์การทำงาน 2-3 วันนี้เลยนะฮะ แล้วก็เรื่องการเงินหมุนเงินได้ทันไม่ต้องกลัวครับส่วนเรื่องของความรักนะครับในระยะนี้ทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดนี่ผมก็ห่วงอย่างระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็หรือว่าถ้าใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายให้ด้วยนะครับในระยะนี้หรือมีความห่วงนะฮะบางทีอาจจะมีช่วงนี้ห่างๆจากลูกกับแฟนกับสัตว์เลี้ยงเลยทำให้เราแบบห่วงกังวลนะฮะเพราะงานยุ่งงานเยอะงานหนักหรือต้องเดินทางอะไรไปไหนมาไหนประมาณนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ ถ้ามองนะผมมองว่ามีโอกาสก็ดูแลนะครับจะทางคุยทางโซเชียลอะไรก็ตามให้ใกล้ชิดเป็นพิเศษหน่อยนะครับบางทีตัวไม่อยู่แต่ใจอยู่ใกล้ๆเขาก็ยังอุ่นใจเนาะโอเคฮะแล้วก็เรื่องของ ร่างกายในช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังคือ 1 โรคประจำตัวเก่าๆกลับมาข้อ 2 ระวังปวดหัวไมเกรนข้อ 3 ระวังความดัน แล้วก็ให้อยู่ในวัยสวดวงตาสายตามีปัญหานะครับแล้วก็เรื่องของท้องผูกท้องเสียและปวดขาปวดเข่านะครับมาดูบทสรุปบ้างนะครับคนราศีมังกรนะครับวันนี้เสน่ห์ของราศีมังกรเสื้อผ้าครับเน้นทูโทน2สีโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ปาก นะครับแล้วก็เรื่องของบทสรุปการงานครับวันนี้เป็นวันที่1อาจจะมีการเดินทางนะครับหรือยุ่งยุ่งวุ่นวายแล้วก็ต้องไปทำงานแทนคนอื่นแล้วก็ต้องรีบรับผิดชอบนะครับบางอย่างที่เพิ่มเข้ามาหรือมีความรับผิดชอบหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มเข้ามาด้วยฉะนั้นช่วงนี้ดูยุ่งๆพอสมควรพยายามเคลียร์งานบางอย่างให้จบให้ไวได้ก็รีบจบนะครับมันจะได้ไม่ต้องกลัวนะครับงานที่มันทับถมเข้ามานะฮะแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของ ท่านที่ ต้องบอกว่าอยู่ในราศีกุมนะครับเดี๋ยวบอกก่อนนะคนราศีกุมนะฮะ วันนี้เสน่ห์ของราศีกุมเสื้อผ้าเน้นนะฮะเลือกสีเข้มๆเข้าไว้นะครับแล้วก็โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับดวงตาคิ้วแล้วก็ทรงผมนะครับจะอยู่ซึ่งข้างบนนี่แหละเพราะฉะนั้นทำให้มันโดดเด่นขึ้นมานะครับหรือว่าสระผมให้สะอาดก็ได้นะฮะมันก็ดูดีนะ เรียกว่าให้ดูเด่นนะครับก็ได้นะครับทรงผมดวงตาคิ้วนะครับแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของบทสรุปครับหน้าที่การงานอะไรก็ตามคนราศีกุมวันนี้ก็จริงๆก็เป็นไปได้ด้วยดีครับเน้นผลประโยชน์ในเรื่องการเงินนะฮะในเรื่องการคุยเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินทองต่างๆนานาแนวโน้มจะเป็นก็จะดีนะฮะแล้วก็ประการต่อมานะท่านที่ตั้งใจครับจะทำอะไรสำคัญสำคัญครับในช่วงวันนี้ก็เป็นวันที่ดีเหมาะกับการทำเรื่องสำคัญสำคัญนะครับโดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินทองทรัพย์สินงานความรักนะฮะโอเควันนี้วันที่ดีนะ แล้วก็แต่เผื่อเวลาการเดินทางหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็เข้าใจนิดนึงว่าช่วงนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีคนที่เขาไม่รับผิดชอบในคำพูดนะครับหรือว่าวันนี้พูดอย่างคนนี้พูดอย่างหรือว่านัดไม่เป็นนัดนะคุณต้องเตรียมแผนสำรองแล้วก็ทำอารมณ์นิดนึงเพราะว่ามันจะเจอเรื่องราวเหล่านี้เป็นระยะระยะนะฮะ แล้วก็ระวังเรื่องของสัตว์มีพิษนะครับเข้าบ้านด้วยนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศีมีนนะครับวันนี้เสน่ห์ราศีมีนนะครับแบบเน้นๆเลยนะฮะเสื้อผ้าวันนี้สีเข้มๆเข้าไว้นะครับแล้วก็แต่งตัววันนี้สไตล์แบบสะอาดเน้นความดูสะอาดดูยังไงนะเข้มๆแล้วก็ดูสะอาดเป็นพิเศษนะครับดูเนียบๆต้องบอกอย่างนี้นะครับ บางคนไม่ชอบเนียบก็เอาเนียบในระดับที่สไตล์ของเรานะฮะก็ได้นะเนียบสะอาดประมาณนี้นะครับเนี่ยจะดีเป็นพิเศษนะมันจะเด่นเลยล่ะนะฮะคนจะชอบเลยแหละคุยอะไรกับใครคนจะชอบเป็นพิเศษด้วยแหละนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้มี2อย่างครับผิวกายให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ ปากนะครับวันนี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสใช้ลิปสติกสีเด่นๆหรือว่าใช้หน้ากากสีที่ ลายหรือสีที่เป็นมงคลนะครับใช้สีมงคลก็ได้นะครับวันนี้กิจกรรมที่หน้าที่การงานดูยุ่งๆเยอะๆเหนื่อยๆนะครับช่วงนี้เหนื่อยจริงๆนะผมว่าทั้งเดินทางแล้วก็ มีเหตุให้ห่างมีเหตุให้ห่างไม่ไกลใกล้ใจกับคนในครอบครัวหรือคนที่ตัวเองรักนะครับอย่างทางใดทางหนึ่งนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้หมุนเงินเยอะแต่ข้อดีคือผู้ใหญ่ช่วยเหลือแล้วก็มีความคืบหน้าในผลงานแล้วก็ในการติดต่องานเป็นอย่างดีนะครับแปลว่าช่วงนี้คุณโฟกัสเรื่องงานกับเรื่องเงินเนี่ยคาดหวังได้แต่เรื่องความรักแล้วก็เรื่องครอบครัวช่วงนี้ดูอึดอัดใจหรือว่ากังวลใจมากกว่านะครับโอเคนะฮะครบแล้วนะขอบคุณที่ติดตามมากๆครับใครฟังคลิปนี้กลางคืนหลับฝันดีแล้วก็หลับสนิทด้วยครับส่วนท่านที่ฟังคลิปนี้ในช่วงวันถัดไปก็ขอให้มีสิ่งใดคิดสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาในสิ่งที่เราต้องการนะครับลาไปก่อนครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ